สำหรับอสังหาปี 64 นั้นก็ยังคงเป็นขาขึ้นนะคะบอกเลยว่าปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่จะทำให้นะไม่ว่าทรัพย์อย่างเช่นยกตัวอย่างประเภทของโรงแรมนะที่ดินบ้านก็ยังคงขายดีอย่างต่อเนื่องเพราะยังคงมีนักลงทุนนะคะทัก inbox มายังไม่ขาดสายนั่นเองจะเห็นได้ว่าปัจจัยหลักๆเลยนั่นก็คือเป็นเรื่องของทำเลที่ตั้งเช่นนะหัวเมืองท่องเที่ยวแบบนี้เป็นต้นนะคะภาคเหนือ ก็อย่างเช่นเชียงใหม่นะภาคกลางนะกรุงเทพพัทยาหรือภาคใต้จะเป็นส่วนของภูเก็ตหรือว่าจะเป็นสุราษฎร์ธานีนั่นหมายความว่าหัวเมืองท่องเที่ยวนั้นเป็นอีก สิ่งหนึ่งเรื่องของทำเลที่ตั้งจึงเป็นปัจจัยสำคัญในการที่นักลงทุนตัดสินใจลงทุนอสังหานั่นเองนะคะและอันที่สองจะเป็นเรื่องของที่ดินก็เป็นในส่วนของณช่วงนี้บอกเลยว่า ทำกำไรได้ดีพอสมควรเพราะว่ามีนะคะนักลงทุนนั้น เขาเรียกว่าช้อนซื้อนะคะมาทำบ้านจัดสรรหรือทำเป็นเขาเรียกว่าการเกษตรนั่นเองนะคะและในส่วนของบ้านเดี่ยวตอนนี้ก็เริ่มที่จะเขาเรียกว่าส่งผลนะไปในทางที่ดีขึ้นเพราะว่าเริ่มขายดีเพราะพฤติกรรมของผู้บริโภคนั้นนะเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าทำงานอยู่กับบ้านมากขึ้นจึงทำให้นะบ้านเดี่ยวนั้นได้รับความสนใจและทำยอดขายได้ดีพอสมควรดังนั้นนะเริ่มต้นปีนะ64เป็นต้นไป ก็อยากจะ